สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ แดดอาจจะส่องนิดนึงนะ แต่ว่าก็ช่วงเช้าเนาะ อากาศเย็นๆเนาะ CK แม่จะเก็บดอกบัวไอ้ดอกหอมลูกไป โอเค เราก็จะเก็บดอกหอมนะคะ หอมบัวเลยนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ หอมบัวเลยก็จะมีดอกนะคะ นี่อวบมาก อวบมากค่ะ ต้นหอมก็จะแตกกอ นี่ประมาณนี้เลย อันนี้ต้นหอมได้ประมาณ2เดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวป๋าก็จะ ถ่ายให้ดูรอบๆเนาะ ไม่เยอะค่ะ ประมาณ24เข่งค่ะ อันนี้ได้พันธุ์หอมบัวเลยมาจากน้องร้อยล้านสมุนไพรนะคะ จะเป็นหอมบัวเลยที่ น้องเขา ขายส่งขาย เพื่อจะขยายพันธุ์ แล้วก็ได้มางวดแรกนะคะ2กิโลนะคะ นี่ก็แบบก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆก่อน เราถึงจะขายจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เอาไปปลูกด้วยนะคะ แล้วทีนี้น้องเขาบอกว่าช่วงหน้าหนาวน่ะน้องก็จะออกดอก ประมาณนี้เลย ไม่ต้องตกใจน้องเขาบอกว่าเพราะว่ามันเป็นหอมบัวเลย แต่มันเป็น มันจะออกดอกปีละครั้งค่ะ ปีละครั้งนี่เลยอวบเลยค่ะ แต่ก็ เก็บไปประมาณ2รอบแล้วนะคะ นี่ อวบมาก อวบมากค่ะ อวบมาก ถ้าเกิดน้องเขาออกดอกนะคะ ก็บอกว่า น้องเขาแนะนำบอกว่าอย่าเก็บไว้นานนะคะ เพราะว่าต้นน้องเขาจะโทรม แล้วก็จะ เยอะมาก เมื่อวานก็เก็บไป ให้ยาย ใส่ทำกับข้าว อวบมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อวบมากๆ <laughs> เดี๋ยว ตั้งกล้องนิดนึง อวบมากค่ะ อวบมาก ครั้งแรกนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีอะไรนะคะ ไปใส่แต่ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ทำตามน้องเขาเป๊ะเลยค่ะ ก็จะได้มางามๆประมาณนี้ ภูมิใจ เพราะว่าครั้งแรกด้วยที่ปลูก อะไรที่เราแบบว่าครั้งแรกที่ปลูกก็คือต้องภูมิใจเลย เพราะว่า เราไม่ได้เป็นชาวสวน มาตั้ง10เกือบ20ปีว่าง่ายงั้นเถอะ นี่ค่ะ หอมอวบมาก ไปทำ อะไรก็อร่อยเนาะ ผัดหรือว่า แล้วแต่คนชอบเนาะ น้องเขา อวบมาก อวบมากๆเลย อวบมากๆ อันนี้เก็บไปให้ยายเมื่อวานนะคะเก็บไปแล้วงวดหนึ่งนะ งวดหนึ่งเมื่อวานแล้วทีนี้2 วันก่อนแต่ก็เก็บนะคะเก็บได้เกือบทุกวันเลย เพราะว่าถ้าดอกเล็กๆเราก็ยังไม่อยากเก็บเนาะ มากเลย เราจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อนๆที่ทักมานะคะว่าอยากได้ พันธุ์หอม นะคะหอมบัวเลยนะคะเป๋าก็จะขอขยายพันธุ์สักประมาณเดือน2 เดือนก่อนนะคะ งวดนี้เอางวดนี้ให้มันแบบว่าได้สัก ขยายอีกสัก 20-30 เข่งนะคะเป๋าก็ถึงจะ แบ่งปันให้เพื่อนๆได้เอาไป ปลูกด้วยนะคะ ขอขยายพันธุ์นิดนึงก่อนเนาะ มีเพื่อนๆทักมาโอ้ยอยากได้พันธุ์หอมขอจอง เดี๋ยว เป๋าก็จะขอขยายพันธุ์ก่อน อวบมากเลยค่ะอวบมาก ใส่รดน้ำนะคะปุ๋ยขี้วัวนะคะ เน้นเลยปุ๋ยขี้วัว ไม่ได้ใส่เคมีอะไรเลย อวบมาก เห็นไหมคะ อวบมากๆ <laughs> เอาไปฝั่งนี้ อวบมากค่ะอวบมากแดดจะส่องแสงนิดนึงนะคะ สะท้อนแสงนิดนึง นี่ พันหอมบัวเลยนะคะก็จะมีดอก ช่วงหน้าหนาวให้เราได้เก็บกิน อวบมาก เมื่อวานนี้เก็บไป2กำมือให้ยายนะคะวันนี้ก็ได้เก็บอีก เก็บได้เกือบทุกวันเลย อวบเลย นี่ยังไม่หมดนะคะแต่ก็จะเก็บอีก เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้นานนะคะน้องเขาจะโทรมต้นจะโทรมก็เลยต้องเก็บออกนะคะ ก็เราไว้เก็บ ทำอาหารนี่แหละ เพื่อนๆมีเมนูอะไรมั่ง คอมเมนต์มาหน่อยนะคะว่าต้นหอมเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างที่แบบว่าเราประกอบอาหารได้อร่อย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ มาก ก็แนะนำแป๋วเข้ามาได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าอุ๊ยเมนูต้นหอมเนี่ยมีอะไรที่แบบว่า มีกี่เมนูที่แบบว่าทำอาหารอร่อย จากที่แป๋วไปอยู่เมืองนอกมานะคะเกือบ20ปีเนาะ แล้วทีนี้ก่อนนั้นหน้านั้นน่ะแป๋วก็ไม่ได้ทำสวนอะไรมากมาย นะคะ เพราะว่า แป๋วก็ได้ แป๋วไม่ได้เป็นชาวสวนนะคะก่อนที่จะไปอยู่อังกฤษนะแป๋วก็เป็น ชาวเต้นกินรำกินนี่แหละก็คือไปกับวงหมอลำนะคะแล้วก็เป็นสำนักงานตัวเองด้วยก็คือหมอลำซิ่งนะคะแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเนาะเพราะว่ามี หลายอย่างที่แบบว่ามาพัวพันเข้ามาแล้วทีนี้ก็ได้เลิกลากับสามีไปคนเก่านะคะคนไทยแล้วก็ ถึงได้มีโอกาสได้แต่งงานกับชาวต่างชาติเพื่อแล้วก็ไปอยู่อังกฤษมา20เกือบ20ปีอ่ะ19ปีกว่าอีกต่างหากนะคะก็ พอลูกโตๆกันหมดแล้วนะคะก็ได้กลับมาที่ เมืองบ้านเราเพื่อจะมาดูแลพ่อกับแม่นะคะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็แก่แล้วแล้วส่วนลูกๆก็ โตกันหมดแล้วแล้วก็จะมีครอบครัวกันหมดแล้วแล้วเขาดูแลตัวเองได้ส่วนมีบางคนก็ถามมาว่า ทำไมกล้าทิ้งลูกมันไม่ใช่ทิ้งลูกนะคะเพราะว่าเขาโตกันหมดแล้วแล้วเขาก็ไม่คล้ายๆกับว่าอยู่อังกฤษนะคะ พอลูกโตแล้วเขาก็จะแยกย้ายกันออกเรือนนะคะก็เหมือนบ้านเรานี่แหละแล้วทีนี้เขาก็มีงานมีการทำแล้ว ก็เราสามารถที่จะ ปล่อยเขาเดินตามทางของเขาเขามีสร้างครอบครัวของเขาถ้าเกิดเราเพราะว่าลูกคนเล็กแป๋วเนี่ย เขา20กว่า20กว่าแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้แบบว่าไอ้ยังอายุน้อยนะคะก็จบปริญญาแล้วก็ทำงานเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีแฟนเรียบร้อยแล้ว แต่งงานเรียบร้อยแล้ว ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยแบบว่าแป๋วก็เลยแบบว่าบอกลูกๆว่าแม่ขอตัวกลับไปอยู่เมืองไทยนะ เพราะว่า จะได้ไปดูแลตากับยาย ลิงโก้ จะได้ไปดูแลตากับยายนี่คือเหตุผลนะคะที่แบบว่าเพราะว่าท่านก็แก่แล้วเนาะ ก็เลยแบบว่าย้ายกลับมาแล้วทีนี้พอดีพ่อใหญ่ก็ชอบที่จะ อากาศบ้านเรามันอากาศร้อนตอนนี้แบบร้อนแล้วเนี่ย แดดแต่เช้าเลย อากาศร้อน ก็เลยแกก็เลยชอบก็เลยย้ายมาอยู่นะคะทีนี้ จากที่แบบว่าอัปเดตบัวหอมบัวเลยนะคะก็กลายมาเป็นเล่าประวัติตัวเองเฉยเลยโอเคค่ะขอโทษนะคะเดี๋ยวแป๋วก็จะนี่เห็นไหมหอมอวบสวยงามมากเลย เห็นไหมคะ เอาก่อน <laughs> โอเคค่ะนี่หอมบัวเลยนะคะแป๋วก็มีประมาณ20กว่ากระถางนะคะแล้วส่วนงวดที่2นะคะก็ปลูกได้ประมาณ10วันนะคะก็ประมาณ20กระถางนะคะ20เข่ง โอเคเดี๋ยว แป๋วก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะแล้วก็ แนะนำเรื่องการ ปลูกต้นหอมด้วย เพราะว่าแป๋วก็ครั้งแรกด้วยแล้วยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่ถ้าเกิดมีประสบการณ์แป๋วถึงจะกล้าทำ คลิปนะคะเพื่อจะแนะนำเพื่อนๆเนาะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวงวดหน้าแนะนำแน่นอนค่ะ <laughs> อวบมากโอเคค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ